สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูต้นนางกวักนะคะ อันนี้เรียกว่านางกวักใบโพธิ์ค่ะ เป็นไม้เก่าแก่นะ แต่ต้นที่เห็นเนี่ย ใหม่ค่ะ เพราะว่าแตกต่างจากที่เคยเห็นนะคะ ก็คือที่เห็นเนี่ยเป็นใบด่างค่ะ ขอบอกว่าใบด่างเนี่ยราคาไม่ธรรมดาเลยนะคะ นี่จะให้ดูนะความด่าง คือใบเขาเนี่ยจะเป็นสี ออกเหลืองๆเลยนะคะ ไม่เป็นสีเขียวค่ะ เขาว่านะคะ การปลูกกวักใบโพธิ์หรือว่าต้นนางกวักนะคะ ไว้ที่บ้านเนี่ยจะช่วย นำเงินนำทองนะคะ โชคลาภมาให้กับเจ้าของบ้านด้วยล่ะค่ะ แค่ชื่อก็รู้แล้วนะคะว่านางกวักค่ะ อันนี้ก็ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ นางกวักเขาก็จะงามมากๆเลยค่ะ ต้นนางกวักนะคะ ก็ชอบ ดินร่วนนะคะ อยู่ที่ร่มลำไรค่ะ ใบลักษณะใบจะเป็นรูปหัวใจค่ะ แต่ว่า ต้นนี้ที่เห็นนะ มันจะแตกต่างจากต้นที่ อื่นๆก็คือเขาเป็นด่าง ซึ่งกวักใบโพธิ์ด่างเนี่ยนะคะ ราคาก็ หลักร้อยค่ะ อันนี้เป็นกวักมรกต เอ้ย ดาวเขาจะติดกวักมรกตนะ อันนี้ก็คือกวักใบโพแบบใบธรรมดาค่ะ ใบเขียวนะคะ แบบดั้งเดิมค่ะ เขาเป็นต้นไม้นะคะที่ โตเร็วนะคะ แล้วก็โตง่าย แล้วก็ดินที่ใส่ก็นิยมเป็นพวกดินร่วนซุย อยู่น้ำแบบนี้ก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยนะคะ แตกหน่อได้เรื่อยๆค่ะ ยิ่งโตนะคะ ก็จะมีโคกยาวออกมาสวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ